นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้ล่ะที่เขาเจ้าว่ากินได้ เพิ่นว่ารสชาติคือเห็ดปวก เห็ดละโงกฝรั่งนี่บ่ เขาเจ้าเอิ้นเห็ดอิหยัง เพิ่นว่ากินได้ค่ะ แล้วยาวสิลองเอาไปลองเบิ่ง สิลองกินลองเบิ่งพร้อม เพราะว่าโตทากก็กิน โตทากก็กิน ดมเบิ่งจักหน่อยกันนะ รสชาติมันหอมดี เออ รสชาติมันหอมดี กลิ่นมันหอมดี นี่จ้ะพี่น้อง ลักษณะดอกเพิ่นเนาะ นี่ เป็นคือเห็ดขี้ไก่เดือนนี่ เดี๋ยวยาวสิลองเอาไปลองเบิ่ง ไปลองเบิ่งเนาะ มันออกบ่เทื่อหลายดอกหรอกค่ะ มันสิออกเทื่อละดอกสองดอก ไปต่อค่ะพี่น้อง สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยาวพามาเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้เอากะต่าน้อยมาค่ะ มื้อวานนี้ปวดแขนแฮงค่ะ ย่างเกือบบ่ฮอดจักรยานค่ะ มื้อนี้เอากะต่าน้อยมาก็พอละค่ะ เต็มกะต่าก็พอแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยาวสิพามาเก็บเห็ด อันแรกก็เป็นเห็ดอันนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ซะก่อนเนาะค่ะ จอดจักรยานไว้นี่ค่ะ ไว้ตีนป่าเฮานี่ล่ะ ค่ะ เห็ดหน้าแหล่งามๆ มื้อวานนี่อูไว้ อุ้ย แต่ดอกงามๆ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สองดอกแรกค่ะ ของเช้านี่ ปกติหม่องนี่เห็ดเผิ้งมันเคยออกเด้ค่ะ เคยออกหลายพร้อมนำข้างๆ ทาง ใส่กะต่า มื้อนี้เอากะต่าน้อยมาพอละค่ะพี่น้อง ปวดแขนคักค่ะ เมื่อวานระบมแขนเลยค่ะพี่น้อง หม่องนี้ปกติมันสิเป็น เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอายาวถอดอันนี้ก่อน ถอดกล้องก่อน <laughs> เอากล้องเสียบขี้ดินค่ะพี่น้อง นำหมู่นี้จังซี่ออกเต็มเลยค่ะพี่น้อง เห็ดนั่น เห็ดละโงก พร้อมสิว่าเห็ดละโงก อันเห็ดเผิ้งหวานนั่นค่ะ นำหมู่นี้ออกเต็มเลยค่ะนี่ แต่ว่าก็งึดๆ ปีนี้บ่ออกจักดอก ทันได้จักดอกเลยค่ะพี่น้องหม่องนี้ นำข้างๆ ทางหมู่นี้ก็ออกดีดี ปีนี้ยังบ่เห็นจักดอกค่ะพี่น้อง นำข้างๆ ทางหมู่นี้ เทิงเขาเจ้าเกตทางนำล่ะปีกายนี่ ปีกายเห็ดพวมออกเนาะ เขาเจ้าเกตทาง เขาเจ้าเกตจนแปนเอิดเติด นำหมู่นี้ ไปค่ะพี่น้อง ไปต่อ ได้แล้วสองดอกใส่กะต่าแล้วเนาะค่ะ เอากะต่าน้อยมาค่ะ บ่ไหว ปวดแขน เมื่อวานนี่ปวดแขนแฮงค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ยังมีรากเถาอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ถึงเพิ่นสิแห้งสิแล้งก็ยังมีรากเถาอยู่เด้อค่ะ เบิ่งค่ะ เสียงหมาฮ้องนี่เด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นหม่องสถานที่รับเลี้ยงหมาค่ะ เวลาเขาเจ้าไปเฮ็ดงานบ่มีเวลาก็มาฝากหมาไว้พี้ค่ะเนาะ จ้ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะพี่น้อง ดอกนี่แหม เอาได้บ่ โอ้ย เอาได้บ่นี่ แต่ว่าขามันน่าสิได้อยู่เด้เนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะเด้อ ลองเบิ่งค่ะ ขามัน เมื่อวานนี่ได้หลายๆ เมื่อยล้างค่ะพี่น้องเอ้ย ซั่วสิล้างแล้วเมื่อย <laughs> ได้อยู่ค่ะพี่น้อง <laughs> จั่งซี้ก็เอา เก็บดอกนี้ก่อนพี่น้อง คู่แฝด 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 เมื่อวานนี้นั่น ปวดแขนระบมได้กินยาพาราเลยพี่น้อง เอากะต่าใหญ่มาหลาย มื้อนี้บ่เอาเด้อค่ะ เห็ดอันเผิ้งเลือด ไปต่อค่ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดอันนี้ เห็ดอันนี้ล่ะที่เขาเจ้าว่ากินได้ เพิ่นว่ารสชาติคือเห็ดปวก เห็ดละโงกฝรั่งนี่บ่ เขาเจ้าเอิ้นเห็ดอิหยัง เพิ่นว่ากินได้ค่ะ แล้วยาวสิลองเอาไปลองเบิ่ง สิลองกินลองเบิ่งพร้อม เพราะว่าโตทากก็กิน โตทากก็กิน ดมเบิ่งจักหน่อยกันนะ รสชาติมันหอมดี เออ รสชาติมันหอมดี กลิ่นมันหอมดี นี่จ้ะพี่น้อง ลักษณะดอกเพิ่นเนาะ นี่ เป็นคือเห็ดขี้ไก่เดือนนี่ เดี๋ยวยาวสิลองเอาไปลองเบิ่ง ไปลองเบิ่งเนาะ มันออกบ่เทื่อหลายดอกดอกค่ะ มันสิออกเทื่อละดอกสองดอก ไปต่อค่ะพี่น้อง เห็ดอันข้าวจี่ เอาได้บ่เนาะพี่น้อง เห็ดข้าวจี่ โอ้ย มันอีหยังจ๋อเพิ่น โอ้ยตาย กล้องก็ได้ หลุดมือ มันหมุนแหม เอาได้บ่ โอ้ เบิ่งแน่พี่น้อง ขาเพิ่น โอ้ย เห็ดข้าวจี่ช่วงนี้เอาบ่ได้เลยเนาะ ต่อจ้ะ เห็ดอีหยังพี่น้องก็ยังมีลักบานอยู่ เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง ยังมีลักบานอยู่แน่ เบิ่งแน่ล่ะค่ะ โอ้ย เสียดายเนาะ โอ้ ตาย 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 เอา ถอดอันนี้บ่ได้ บัดทีนี้ เอา ตายนั่น เบิ่งค่ะพี่น้อง ยังมีลักบานอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่ง ก็สิออกตั้งแต่งวดที่แล้วหั้นแล้วเนาะ ดอกบักใหญ่เลย ไปเบิ่งค่ะ ค่ะมันลักออกหม่องทางพี้อีกเนาะ น้องเบิ่งค่ะ <coughs> หมูปีนี้ร้ายแรง รุนแรงกว่าปีกายเด้อค่ะ หมูป่าปีนี้ค่ะ ป่าใดกะมุ่นเบิดเด้อค่ะ มุ่นอุ้ยปุ้ยเลยล่ะค่ะ ป่าใดกะได้เนาะ เพิ่นสิดุดมุ่นอุ้ยปุ้ยค่ะพี่น้อง ปีกายนี่ว่าดุดคักเด้อค่ะ ก็ยังบ่ปานนี้ค่ะ ลางหม่องเป็นหลุมเป็นหลุม อันต้นมอดต้นหยังจั่งซี้ มุ่นเบิดล่ะค่ะ บัดนี้เทิงหมูเทิงคนตัดไม้เนาะ ปีนี้สิได้เก็บบ่ล่ะค่ะ หม่องนี้ หม่องเห็ดอัน เห็ดดำบ่ เมื่อวานน่ะ ยาวก็ลืมชื่อฮอดเห็ดดำพู้นล่ะ ได้ยินแต่พี่หนูลาวทักมา มันดีใจพ้อเห็ดดำนำนะค่ะ ก็เลยคิดพ้อแล้ว อ้อ เห็ดดำเนาะ บัดยาวก็มักเอิ้นแต่เห็ดคันดาเลว เห็ดอันมันปูสีน้ำตาลเนาะ วันนี้เขาเจ้าเอิ้นอีกชื่อหนึ่ง เอิ้นเห็ดดำเนาะ บ่ได้ลืมคาวเนาะ จ้ะ เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่ง หมูป่าหลายค่ะ มุ่นอุ้ยปุ้ยค่ะ แต่ละดอน ดอนนี่ได้เห็ดอัน เห็ดดำหลายพร้อม ปีกายออกหลาย แต่ว่าปีนี้ทันได้เห็นดอกบ้าม ดอกน้อยมัน แต่ว่าดอนที่ยาวพ้อเมื่อวานนี่มันออกก่อนหมู่คู่ปีค่ะ ปีนี้ยังบ่รู้ค่ะ ว่าเห็ดหยังสิออกแน่เนาะ ว่าสิได้เก็บคือจั่งปีกายบ่เนาะค่ะ อย่ามาซ้ำเบิ่งซื่อๆค่ะ ว่ามีเห็ดดำสิเป็นตาออกบ่เนาะ แต่หม่องจั่งซี้คือสิบ่ออกแล้วค่ะ ปีนี้เนาะค่ะ หม่องเห็ดดำ ยาวสิไปดอนๆ ไปเป็นดอนๆเรื่อยๆล่ะค่ะ เห็ดหยังเนาะนี่ เห็ดหยังนี่ เห็ดเบี้ยบ่ เห็ดเบี้ย หันว่าเห็ดเบี้ยคือมีอันโตทากกินเอา ขามันโกนอยู่ เช็ดมือก่อน ขามันโกน จ้า สรุปแล้วหม่องนี้มุ่นอุ้ยปุ้ย เดี๋ยวจั่งค่อยมาซอมเบิ่งอีกค่ะ มาซอมเบิ่งว่ามันสิมีเห็ดดำออกอีกบ่เนาะ จ้ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง เอาได้บ่เห็ดข้าวจี่ดอกนี่ เห็ดข้าวจี่ ยามมักๆ เห็ดข้าวจี่ แต่ว่ามันเอาบ่ได้ส่วนมาก เอาได้ <laughs> เอาแล้วเนาะ งามปานนี้ ดอกงาม พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดหางไก่งวงค่ะพี่น้อง น่าสิเป็นเห็ดตั้งแต่ปีที่แล้ว อันนี้ก็น่าสิเป็นเห็ดของปีนี้เนาะ เห็ดหางไก่งวง เอาไปต้มชาดื่มค่ะ ได้ดอกเดียว เพราะว่าอยากสิต้มเห็ดผสมกับกาแฟดื่มซุมื้ออยู่แล้วค่ะ เอาไปใหม่ เพราะว่าอันเก่ามันมอดจอ มันโดนหลายเนาะ มอดจอ เอาไปก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ <laughs> จับสิจับไปจั่งใด๋ กล้องก็ได้ ไปต่อค่ะ ได้บ่เห็ดข้าวจี่ เห็ดข้าวจี่พี่น้อง เห็ดข้าวจี่ ฝนเพิ่งตกเนาะ เห็ดยังบ่ทันได้ออกหลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คิดว่ามันสิออกไปเรื่อยๆ ค่ะเห็ดนะ คิดไปหั่นล่ะค่ะ คิดเอาความสุขเจ้าของไปเรื่อยๆ ล่ะค่ะ <laughs> ไปต่อค่ะพี่น้อง เฒ่าถิ่มเบิดพี่น้องเอ้ย เฒ่าถิ่มเบิดเอาโลด เสียดายเนาะ เฒ่าถิ่มเบิดค่ะพี่น้อง เสียดาย เสียดาย เฮ้ย เห็ดไคแต่พี่น้องนี่ มื้อนี้ได้เห็ดบ่หลายค่ะพี่น้อง มื้อนี้เห็ดมันเป็นจั่งใดคือบ่ค่อยมีเห็ด นี่ค่ะพี่น้อง ได้ส่ำนี้ล่ะ ได้เห็ดบ่หลายค่ะ โอ้ นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่จ้ะดอกหนึ่ง ต้องเหลียวหาดีๆ ตัวนั้นมันสีเขียวเนาะ นี่ค่ะ ดอกงามอยู่ค่ะดอกนี่ ต้องเหลียวหาดีๆ เนาะ เดี๋ยวเหลียวหาก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เออ พี่น้อง เห็ดไคใหญ่ เห็ดไคดอกบักใหญ่พี่น้องนี่ เฮ้ย เอาได้บ่น้อ อุ้ย นั่นเอาได้อยู่พี่น้อง แต่มันคือมีดอกเดียวเนาะ <laughs> แฮ่งย้านหลุด เห็ดไคดอกบักใหญ่หนึ่ง แต่มีดอกเดียวพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปต่อจ้ะ สิบ่ได้พอแกงอยู่บ่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ สิได้พอแกงอยู่ เบิ่งทรงล่ะ เบิ่ง เบิ่ง นั่น เอาได้ เฮ้ย เห็ดข้าวจี่เอาได้ค่ะพี่น้อง <laughs> ได้พอแกงอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งทรงแล้ว <laughs> บ่อันอูไว้เต็มตู้เย็นแล้วเด้ค่ะ เต็มตู้เย็นแล้วค่ะ อูไว้ ไปต่อค่ะ นี่จ้าพี่น้อง นี่จ้า ดอกงามงาม นี่ งามแท้ หังมีดอกเดียวพี่น้อง อันนี้เห็ดหยังน้อนี่ เห็ดหยังน้อนี่ โอ้ย เพิ่นเฒ่าแล้ว เอาบ่ได้เฒ่า เห็ดข้าวจี่ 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 นี่ค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ น้อยๆ น้อยๆ นี่ นี่เอา โอ้ ตาย หัก โอ้ย หักซ้ำ เบิ่งแน่ ตัวทากกินยังแต่ตัวคอรอ เฮ้ย ตัวทากก็ได้ แล้วบ่จ่งไว้เนาะ เบิ่งแน่ มุ่นอุ้ยปุ้ยกินจนเบิด เฮ้ย ทากจ๋า กินบ่จ่งเนาะ ทากเอ้ย อันนี้ก็เอาบ่ได้ โอ้ย เอา ทากเอาจนเบิด เบิดแล้วพี่น้อง ทากเอาจนเบิดแล้ว เอาได้บ่นี่ <laughs> กุดจี่ก็กิน <laughs> กุดจี่ก็อยากกิน แย่งกุดจี่กิน <laughs> มื้อนี้นึ่งแจ่วส้มดอก มื้อวานนี่อูเต็มตู้เย็นแล้ว ไปต่อค่ะพี่น้อง ก็สิพาโง่เมือแล้ว บ่ได้เห็ดคันฮ่ม ไปต่อจ้ะ จ้าพี่น้อง สิพาพี่น้องเมือก่อนจ้ะ เห็ดมันบ่มีค่ะ มันมีแต่ดอกบานๆ ดอกที่พ้อดอกจุ๋มไว้มื้อวานก่อนนี่ก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิใหญ่บ่ใหญ่เนาะ คันว่าไปพ้อมันล่ะ บ่รู้ว่าสิใหญ่บ่ใหญ่ เพราะว่าไปเบิ่งแล้วมันยังน้อยๆ อยู่ น้อยๆ อยู่ ก็เลยขี้คร้านถ่ายค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าถ่ายก็สิคืออันเก่าเนาะค่ะ ก็เลยค่ะ ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เห็ดค่ะ ก็จะได้แกงหนึ่งค่ะพี่น้อง เห็ดรวมมิตร เห็ดหน้าแหล่ แต่ว่ามื้อนี้บ่เอาเห็ดอันเผิ้งเลือดเนาะค่ะ เพราะว่าว่าสิบ่เอาหั่นล่ะค่ะ แต่จบเจียว่าบ่พ้อค่ะ เนาะ พ้ออยู่มันหังเป็นพ้อดอกบานๆ เนาะ ก็เลยบ่อยากได้มัน มันบานๆ มื้อวานนี้ก็ได้หลายแล้วเนาะค่ะ มื้อวานนี้ได้เต็มตู้เย็นพอดีเลยเนาะค่ะ จ้า พาพี่น้องเมือเนาะค่ะเนาะ เอากระเป๋าใส่ตะแกรงเรียบร้อยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเนาะค่ะ เห็ดค่ะ ไปค่ะพี่น้อง เมือบ้านค่ะ